อืมรู้แหละสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายและคุณสิงห์งานชื่อเล่นชื่อตะตาน้องตะตาครับ อยู่อนุบาลหนึ่งทับต่ออครูครูเจี๊ยบครับ วันนี้ผมจะมากราบกรวันพ่อครับเชิญรับฟังได้เลยครับ กราบแทบเท้าคุณพ่อเป็นที่รัก ที่ฟูฟักเลี้ยงดูไม่ห่างหาย คอยปกป้องคุ้มครองอันตราย เพื่อลูกน้อยเติบใหญ่เป็นคนดี จะตามว่าคุณพ่อครับขอบคุณครับ
<laughs> ทำไมต้องอ่านแผ่นนั้นคืออะไรครับ
อะไรนั่นคือคือจดหมายที่เอาไว้ ดูว่า ว่า ห้องตอนวันพ่อเป็นแบบไหนเพราะว่าจะจำไม่รู้ไง
อ๋อแล้วสตางค์อ่านออกเหรอครับ
อ่านออกทำออกแทมดูแล้วขีดทำเป็นแบบนี้เราจะตังจะทำถูกจะตังจะตังอ่ะ จะตังจะทำได้จะตังก็จะรู้แต่ถ้าจะตัง
อ๋อนี่นี่ใช้ใช้จำใช้จำ
แต่ถ้าจะตังใช้โฟมอย่างเดียวจะตังจะไม่รู้เลยนะ
อ๋อเหรออ่านออกด้วยนะอ่านเนื้อเพลงออกด้วยเหรอ
ถ้าจะตังดูกระดาษ ทำโฟมแบบนี้จะตังจะรู้
อันนั้นเขาเรียกไมโครโฟนครับไม่ใช่ทำโฟม
ไม่ใช่ทานโฟม
โอ้ยโอ้ย